เลขสองครับผม
หมายเลขสองพร้อมแล้วมาเลย
เอาป่า น้ามึงพักครึ่งชั่วโมงไม่เหรอวะ มาทำอะไรแถวนี้วะ
ไม่มีอะไร กูแค่ผ่านมาแวะมาดูเฉย
ฮะ พร้อมนะ ห้า สี่ สามสอง action
เอาไอ้ป่าทำอะไรแถวนี้วะ
กูมาซื้อนมเย็น
ห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามหลุดนะ
ซื้อน้ำเย็นเหรอ
อืม
แต่น้องโยหิวข้าวอ่ะ
พี่เดชครับพี่เดชยอมได้ยังไงครับมันเอาโยไปแล้ว โอเค ของรางวัลที่ได้ ขอตัวตาเสียงด้วยนะฮะ
เมมเต็มอ่ะถ่ายยังไงต่อละทีเนี้ย
อยากให้เขาพูดอะไรได้ไหม อ๋อเพื่อนชอบคอปเตอร์มาก เดี๋ยวต้องลงเสียงกันแล้วแหละอัดเสียง ไปเดี๋ยวเขาไปตกลงกันก่อนนะให้เขาไปตกลงก่อน เออเขาไปตกลงก่อนนะ
เดี๋ยวเขาอัดเสียงให้ครับรอแป๊บนึงครับ
ระหว่างระหว่างเขาไปตกลงกันถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม